เราพบอะไรเราทำอะไรยังไงบ้างแล้วจะฝากประชาชนเคสในการเข้าปฏิบัติการเลยครับ
ขอบคุณครับขออนุญาตนะครับ เป็นแก๊งโจรกรรมรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ในพื้นที่นะครับ ซึ่งผู้ต้องหาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวกระบี่นะครับ เคยมีประวัติก่อเหตุลักษณะนี้มาสองครั้งแล้วนะครับ ที่พื้นที่จังหวัดตรังมานะฮะ จะมีรถนำเนี่ยเพื่อดูต้นทางนะครับ ดูลาดเรา เปิดประตูแล้วก็ต่อสายตรงนะครับ ก่อนที่จะ ขโมยออกมาเนี่ยเขา จะเข็นรถออกมาจากตัวบ้านนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังไม่ให้เจ้าของรถเคลียร์เส้นทางแล้วก็มีรถที่ถูกขโมยเนี่ย ขับตามมานะครับ ขโมยมาเนี่ยเขามาขายแค่สามหมื่นนะครับ แล้วคนมาขายในตลาด ซึ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ เราได้ติดตามกลับคืนมาเนี่ยเป็นรถยนต์สามคันนะครับ แจ้งหายไปที่วังวิเศษหนึ่งคันนะครับทับปุดก็คือคันนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ที่วังวิเศษอีกคันหนึ่ง ท่านผู้บัญชานะครับ โดยท่านผู้การเนี่ยมีนโยบายให้กวาดทั้งหมดนะครับ มีพยานหลักฐานถึงเอาหมดนะครับ ไม่ว่าใคร นะครับ แล้วก็ เราก็ไปขยายเพิ่มเติมนะครับ ก็ได้มอเตอร์ไซค์นะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็มีที่นี้นะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าใครเป็นเจ้าของมีการ เราตรวจค้นกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับในพื้นที่นะครับเรื่องอาวุธปืนซึ่งไปสร้างความเดือดร้อนจะใช้เด็กๆเนี่ยเป็นคนดูต้นทางนะครับ ซึ่งอายุยังน้อยเป็นเยาวชนนะไม่ไม่ใช่เด็กอาจจะโตแล้วนะครับ แต่ก็ไป
ใส่ได้ตอนนี้ก็คือแปดคันอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นรถของใครเป็นเจ้าของมีแจ้งหายที่ใดยังไงบ้างครับแล้วก็ได้ปืนสี่กระบอกประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ล็อกจอดในที่ที่ไม่ปลอดภัยนะครับก็สงสารเจ้าของแต่เดี๋ยววันนี้ไม่ทราบว่าเจ้าของ
พี่ผู้ชายครับเดี๋ยว
เดี๋ยวการโจรกรรมมานะครับบางส่วนเนี่ยหายไปทั้งคันบางส่วนก็จะถอดเอาสิ่งสำคัญไป เอาที่ดูที่เอาไปสามารถขายได้ง่ายๆนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเจ้าของมาแล้วครับไม่ทราบขออนุญาตเชิญเจ้าของรถเลยครับมารับรถ คุณชัยสิทธิ์ชุมศรีนะครับ สื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามคุณชัยสิทธิ์ชุมศรีไหมครับ
เดี๋ยวพี่ผู้ชายขออนุญาต
นะครับ จะได้เอารถกลับไป
ได้เยอะแล้วครับ ตามอยู่เกือบปีแล้วครับ
แจ้งหายไปตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
อืมสิบสิบเอ่อมิถุนา
ปี
ปีปีที่แล้ว ปีที่แล้ว ครับ ไป ธุระทำธุระทุกอย่าง ก็ขอบคุณมากมาก